สนับสนุนโดย
ไทยประกันชีวิต
ซิสเทมม่า แปรงสีฟันที่ผู้เชี่ยวชาญพึงพอใจและใช้จริง
ผมดาบตำรวจสุริยาวงศ์บาผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโคกขามมีเหตุวสี่สิบ
นายคนนี้ขับรถมาดีๆงานก็เข้า เอาชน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 
เฮ้ยใครชนวะ
โชคดีเพื่อน
เฮ้ย เอา
เฮ้ยมันมันไม่รับผิดชอบเลยอ่ะ
ไอ้นี่เฮ้ยไอ้นี่มันเมาชนเขาแล้วไม่รับผิดชอบเอาไปเลยเฮ้ยแต่ไปได้พักเดียวล่ะครับ
มันหนีไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยหม้อน้ำแตกเลยดูดิชนเขาซะหม้อน้ำแตกระเบิดเลยเฮ้ย
วะ เรื่องเยอะจังวะ รถยก รถยกรถยก
อ้าวมันโทรหารถยก
เหรอ
มาละแล้วพอรถยกมาถึง นั่นหลับไม่มีสติเลย เอาไง
พี่ให้ลากไปไหนครับพี่
นะ ไปอู่ไหนก็ได้ตามใจน้องอะ
โอ้โห
แล้วแต่ โชคดีเพื่อน
อ้าวโชคดีเพื่อนเอ้าน็อกน็อกหลับไปอีกแล้วโหไอ้ขี้เมาแล้วพอเขาลากไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขายูเทิร์นกลับอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเขาเลี้ยวกลับทางเก่าเลยเฮ้ยก็แกบอกตามใจเขาเขาก็กลับทางเดิมเลยเฮ้ย นี่เจ้าทุกข์เรียกตำรวจแล้วครับ
แล้วนี่คุณจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
จำได้แต่สีรถเลยสิครับ
แล้วอย่างอื่นเนี่ยจำไม่ได้เลยเหรอ
จำไม่ได้เลยครับจำได้อย่างเดียวมันพูดว่าโชคดีเพื่อน
โอ้ยอะไรก็จำไม่ได้จำได้แต่โชคดีเพื่อน แล้วใครมันจะวกรถกลับมาโชคดีเพื่อนให้คุณเห็นอีกครั้งแล้ว
แอ๋มาแล้วสิเล่านี่ไงมาแล้วว้ายรถยกมันลากกลับมาที่เดิมเลยโอ้โหตาเมา
ฮะ
นี่ไง
โชคดีเพื่อน
โชคดีเพื่อน
เฮ้ยไอ้นี่นะครับไอ้นี่นะครับไอ้โชคดีเพื่อนผมจำได้จำมาเลยครับคุณตำรวจจำมาเลยครับ
เฮ้ยจริงดิ
จริงครับจำมาเลยครับผมจำได้
จริงดิจัดเต็มเต็มไปเลยแกเขาอะโชคดีสุดๆเลยที่แกเนี่ยรอดไปแล้วยังเลี้ยวกลับมาให้เขาจับเอาเป็นว่าโชคดีเพื่อนนะตามเมานะ
คนเมาที่ชนก็หลบหนีหม้อน้ำแตกก็เลยโทรแจ้งรถยกไอ้รถยกก็ลากมาผ่านตรงที่เกิดเหตุพอดีคู่กรณีเห็นก็ชี้บอกร้อยเวรเนี่ยร้อยเวรกันนี่แหละกันนี่กันแหละไอ้นั้นนึกว่าตัวรอดติดไม่ได้ก็จบโดนจับเวรกรรมมีจริง
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุริยาวงศ์บาผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.โคกครามเจ้าของเรื่องรถยกลากกลับมา